มักแล้วละคนนี้ละที่จอบซ้อมไว้เช็คอินไว้ที่หัวใจก็ใช่เลยคนนี้ มักแล้วละคนนี้ละมาจกหัวใจดึงกระชากออกไปทุกวินาที
สวัสดีครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จไม่ได้ทาอะไร หน้า ไปจับปลายใส่วิกด่วน <laughs> ตอนนี้คือคุณนุกเขาหวงมากเลยอ่ะ ผมทุกคนจำคำผมไว้นะ จำคำที่เฮียบอกไว้นะเฮียจะไปจับปลายใส่วิกและจะทำให้นุกธนดล เขาหวงให้มากที่สุด ผมจะต้องไกลเกลี่ยคุณปลายให้ใส่วิกให้ได้ แล้ววันนั้นนะครับคุณนุกจะอาการแบบไหนผมไม่รู้แต่ผมจะต้องทำให้ปลายใส่วิกเพราะผมชอบปลายใส่วิกปลายน่ารักมากๆ เขาหวงนะ พี่นุกเขาหวงอ่ะ คือแบบตามมาทักในแชทบอกว่าพี่เบิ้ลจะแย่งแฟนผมไม่ได้นะครับ ผมยิ่งชอบอะไรที่ท้าทายผมไม่ต้องไปทำให้เขารู้สึกว่านี่แหละเฮียเบิ้ลปทุมราช สวัสดีครับคุณสวัสดีครับแม่ แบกครับแม่แบกร้อยเอ็ดครับ101สวัสดีแม่ด้วยนะครับคิดถึงแม่เดี๋ยวไปหน้านาสิน ใครที่เป็น FC นุกปายนะครับฝากไปบอกนุกด้วยนะฮะ นุกเจอผมแน่ไม่เกินเดือนหน้าขอให้นุกว่างเพราะตอนนี้นุกคอนเสิร์ตเต็มเลย คุณป้าไปก็งานเยอะนะครับคงไม่มีโอกาสได้เจอเขาหรอก จินขอให้นุกได้บ่ไปเอาเลย พี่ชินมันเป็นแฟนคลับนุกแต่นุกยังไม่มีกระแสเลยนะ ทุกวันนี้เขาดังไปแล้วเรา จะมาชอบเขาเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะเราต้องเป็น FC เราอย่าฝันสูงนะจิน จินเป็นญาตินะครับ มีคนบอกว่าถ้าเอาไปเอาธนดลมาเก็บกับหนูนะ สร้างความร้าวฉานคืองานของเบิ้ล เดี๋ยว จริงๆเราก็คุยกับพี่สิงห์ขำๆนะเพราะว่าจริงๆคุณนุกพี่นุกเขาทักมานั่นแหละพี่เบิ้ลอยู่บ้างช่วงไหนครับมาเตะบอลไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้ไปเตะฟุตบอลด้วย เขาน่าจะเจอผมล่าสุดที่ ถ่ายรูปด้วยแล้วก็เจอครั้งที่สองต่อ ใช่ครับที่ศรีสะเกษ เคยผมเตะฟุตบอลเขาก็เลยชวนอะไรอย่างนี้ แต่พอวันเตะจริงไม่ชวนอ่ะ คุณหวงคุณปายปาจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยว ไปแวะ บริษัทสิงห์ดีกว่า แอบคุยกับนายห้างสิงห์นี่แล้ว นุกคุณเจอผมแน่ คุณนุก ดูคุณจะหวงเกินหน้าเกินตานะ จริงอ่ะมันทุกอย่างอ่ะ มันลิขิตมาแล้ว เขาลิขิตให้คุณเป็นคู่กันแล้วเพราะฉะนั้น เขาก็ลิขิตให้ผมมาเพื่อเป็นอารมณ์เหมือนเคยดูหนังไงหนังช่อง7ช่อง3เขาจะมีแบบ ตบเพื่อแย่งชิงนางเอกหรือชิงพระเอกเพราะฉะนั้นผมเกิดมาเพื่อเป็นตัวโกงที่ได้นางเอก คุณเป็นพระเอกที่ตอนจบคุณต้องโดนยิงแล้วตำรวจมาช่วยไว้ แต่ผมเนี่ย คือตัวโกงนะครับที่ลักพาตัวนางเอก แต่ก่อนที่พระเอกจะไปเจอนางเอกคือตัวโกงคนนั้นน่ะ เขาเหมือน ลักหลับนางเอกไปแล้ว แล้วผมเนี่ยเคยดูพระจันทร์ลายพยัคฆ์ไหมผมเนี่ยคืออ๋อมอรรคพันธ์ ที่คู่กับพี่อ้ำพัชราภา แต่อันนี้แต่จริงๆน่ารักนะครับผมไม่ได้สร้างความรักฉานนะ พี่นุกมาดูไลฟ์สดด้วย อ๋อนุกมา ใหญ่คอ ผมคอไม่เป็นครับ คุณนุกเขาบอกว่ามีเบิ้ลในไอดอลผมก็ดีใจนะ ก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จที่จริงคู่เขาน่ารักนะครับดูเขาน่ารักมาก คือเป็นอารมณ์แบบกระตุกต่อมฮอร์โมนของคนที่ชื่นชอบแบบ อะไรอ่ะคือทอมหน้าตาใสๆกับผู้ชายหน้าหวานอะไรอย่างเงี้ยทอมหน้าใสกับชายหน้าหวานทำเป็นซีรีส์อ่ะ นะ